เป็นรถยนต์ค่ายของ Hyundai เป็นแบรนด์เกาหลีกันบ้างนะครับเป็น SUV ซึ่งอาจจะบางท่านอาจจะไม่คุ้นตาสักเท่าไหร่นะ Tucson นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและที่พิเศษที่สุดสำหรับคันนี้นะครับที่เอามารีวิวต้องบอกแล้วรถทุกคันที่เราคัดมาต้องพิเศษ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อคือ โฟร์ wheel drive นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกับรถยนต์เข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ที่ร้านทางร้านเราเองก็เน้นพวกรถเป็นแนวพวกกึ่ง crossover พวก SUV พวกนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่พอหาได้นะครับพอหาที่มันเป็นสภาพดีๆได้อยู่นะต้องบอกว่าแบรนด์นี้เพิ่งเข้ามานะครับไม่เยอะนักนะครับแต่ก็พอมีบ้างเป็นรถยนต์ค่ายของ Hyundai บ้างนะครับเป็นแบรนด์เกาหลีกันบ้างนะครับก็เป็น SUV ซึ่งโอเคอาจจะบางท่านอาจจะไม่คุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับแต่บางท่านก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะยี่ห้อของเขาเนี่ย Hyundai โมเดลของเขาเองนะยี่ห้อเขาเองที่ขายดีๆก็เป็นพวก รถตู้เนาะแนวรถตู้ เอช วัน อะไรพวกนี้นะครับแต่พวกรถกึ่งประมาณแนว SUV พวกนี้ก็ อาจจะมีไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ Tucson ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ ขับดีนะครับต้องบอกแล้วขับดีช่วงล่างอะไรพวกนี้ก็เกาะถนนดีและอย่างก็คือคันนี้นะครับก็จะเป็น Tucson นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและที่พิเศษที่สุดสำหรับคันนี้นะครับที่เอามารีวิวต้องบอกแล้วรถทุกคันที่เราคัดมาต้องพิเศษ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อคือ โฟร์ wheel drive นะครับเพราะฉะนั้น Tucson ส่วนใหญ่ที่เจอที่ได้ซื้อมาขายก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับแต่คันนี้พิเศษก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แนวร้านของเราก็จะซื้อพวกนี้ Captiva Tucson และนู้นก็เป็น Captiva เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังเองครับอันนู้นใกล้เสร็จแล้วนะครับมันสปาแก้วๆอยู่นะครับดีเซลนะครับเป็น Tucson แล้วก็เป็น โฟร์ wheel drive นะครับท่านดูแต่เพจไม่ได้นะครับเราทำการเช็คแล้วมีเพลาขับสี่ล้อเลยนะครับก็คือมันเป็น โฟร์ wheel drive แท้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นเจ้าของเดียว เผื่อท่านใดนะครับ กำลังหาอยู่รถนะครับโดยรอบคันสภาพสีต้องบอกว่า คะแนนเต็มสิบแบบผมให้อยู่ประมาณเก้านะครับเพราะว่าบางจุดที่มี รอยกระเทาะนะครับก็จะมีบ้างนะครับอย่างพวก กระเทาะนิดหน่อยอย่างนี้เป็นต้น รักยิ้มหน่อยประมาณนี้นะครับที่เราบอกว่าให้เก้าเต็มสิบ ก็จะมีจุดรักยิ้มนิดๆหน่อยๆนะครับแต่รถคันนี้ผ่านการเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาท่านผู้ชมมาดูรถที่ร้านหรือมาชมรถคันนี้นะครับก็ลองเอานิ้วเนี่ย สัมผัสกับรถนะครับเพราะว่าแก้วที่เราเคลือบลงไปเนี่ย เราเลือกวัสดุแก้ว อีกชนิดหนึ่งนะครับที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่น มันจะไม่เหมือนกับแก้วทั่วไปที่เราที่เราที่เราใช้นะครับแต่คุณสมบัติเหมือนกันก็คือปกป้องสีรถเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำการอัตราการไหลผ่านของน้ำพวกนี้ลื่นนะครับจะรู้สึกเลยว่ามันลื่นและมันนุ่มนิ้วนุ่มนะนิ้วท่านสัมผัสรู้สึกแตกต่างได้เลยรถทุกคันนะครับในร้านเราเคลือบแก้วให้นะครับอ่ะ เรามาดูยางรถยนต์นะครับที่ให้มากับรถคันนี้สองสองห้าห้าห้าขอบสิบเจ็ดก็เป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นยางออโตโอตานินะครับทั้งสี่เส้นนะครับก็สภาพดอกก็ยังเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับยังใช้ได้อีกไกลนะครับอีกหลายปีเลยนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสภาพสีผมให้เก้าเต็มสิบผมให้เก้านะครับแล้วก็ยางก็สภาพดีนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหายากเป็นเครื่องดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วรุ่นนี้จะแตกต่างกับพวกแคปติว่าครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นห้าที่นั่งเป็นพวกแคปติว่าพวกนี้จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ แต่สำหรับอันนี้เบื้องต้นมันจะใช้เงินออกรถน้อยกว่าถ้าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังจะประกอบการตัดสินใจเทียบไม่ว่าจะเป็นงบ budget ในการออกรถอันนี้ก็จะรู้สึกจะใช้เงินดาวน์ สามหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าเป็นแคปติว่าก็ใช้ประมาณแสนนะครับแปดเก้าหมื่นแสนแสนหนึ่งแสนสองแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันนะครับรวมเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะครับของทูซอนเองนะครับก็จะ วิธีการใช้งานต่างๆก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับเบาะนะครับก็เป็น manual นะครับโยกขึ้นโยกลงเพื่อให้ปรับสรีระ คนขับบางทีขายาวขาสั้นไม่เหมือนกันก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับมันก็จะปรับ control ได้ โยกตรงข้าง ก็ปรับลงนี้ได้ขึ้นลงเฉยๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็ล็อกกุญแจก็เป็นแบบ keyless แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกแผงควบคุมต่างๆแต่ให้ดูสภาพนะครับโดยส่วนใหญ่บางคันที่ซื้อมาบางทีภายในมันจะโทรมนะครับแต่คันนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับถ้าภายในคะแนนเต็มสิบนะครับผมให้อยู่ประมาณสักเก้าเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเรียบร้อยอยู่ ถามทำไมถึงเรียบร้อยอยู่เนื่องจากเราเคยซื้อบางคันแล้ว สภาพมันไม่เป็นแบบนี้นะครับดูสภาพของเบาะ คนขับนะครับเวลาที่ท่านเลือกซื้อรถนะครับท่านก็ต้องดูแลเอ๊ะเบาะคนขับใช้งานมาช้ำไม่ช้ำก็เรียบร้อยดีนะครับตามสภาพที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร เห็นไหมครับ สภาพภายในอย่างที่เราบอกนะครับผ้าหลังคาต่างๆอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย เบาะนั่งหลังนะห้าที่นั่งเนี่ยเบาะรุ่นนี้เป็นห้าที่นั่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่เก็บของนะครับไม่ได้มีเบาะนะ รถนะครับทุกคันที่เราเอามาขายในร้านของเรานะครับต้องบอกก่อนเลยว่า เราคัดรถมาให้นะครับพวกชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนะครับน้ำท่วมนะครับพวกนี้ไฟไหม้มาก่อนเงี้ยคืนทุนประกันมาก่อนพวกนี้นะครับเราไม่ได้มีมาขายให้กับท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นท่านใด ที่ดูรถไม่เป็นนะครับหรือไม่ไว้ไม่ชัวร์อย่างนี้เป็นต้นก็เราการันตีให้นะครับถ้าพบเจอรถ ที่เราขายออกไปแล้วไปพบเจอว่ามัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับก็นำมาคืนได้เลยผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อออกไปนะครับผมแต่สำหรับท่านใดที่มีช่างอยู่แล้วมีคนดูรถเป็นอยู่แล้วก็ก็จะเอาพามาด้วยก็เราไม่ว่าครับอันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าสบายใจก็พามาชมได้เลยนะครับ ที่เราสตาร์ทขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยขออนุญาตเรียนแบบนี้นะครับ ว่ารถคันนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน นะครับ สี่แสนเก้าพัน ปกติตอนแรกผมจะตั้งอยู่ สามเก้าเก้า นะครับ แต่อันนี้ก็คือเนื่องจากมีเหตุและผลทำไมต้องตั้ง สี่แสนเก้าพัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังไล่ลำดับแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือรถคันนี้นะครับ วันที่ผมได้มานะครับ เราก็ทำการเอาไปเข้าศูนย์นะครับ เพราะเรารู้สึกว่าเราทดลองขับแล้ว อย่างแท่นเครื่องแท่นเกียร์น่ะมันอยู่ในสภาพที่มันแข็ง นะครับ แล้วมันสะท้านนะครับ ผมก็เลยเช็คคิวศูนย์พอได้คิวเสร็จก็ส่งรถไปทำนะครับ มีบิลให้ท่านผู้ชมดูอยู่ทุกรายการตามที่พูดไปนะครับยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ แต่แรกก็มันจะมีให้ท่านผู้ชมเลือกระหว่างของเทียบนะครับของ โอ อี เอ็ม นะครับแล้วก็ของใหม่นะครับยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เรานิยม ในร้านของเรานะครับ ถ้าต้องเปลี่ยนเรานิยมใช้ของแท้ศูนย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่า ยางของเขาหรือการเขาเรียกอะไร หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วคุณสมบัติต่างๆ มันมันดีกว่าพวกของ โอ อี เอ็ม นะครับกรณีของแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับครับแล้วก็น้ำมันเครื่องต่างเราถ่ายให้แล้ว รถคันนี้เรา service ให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับคันนี้ที่ท่านจอดอยู่ท่านสามารถเติมน้ำมันแล้วขับได้เลยนะครับ แล้วคันนี้เติมดีเซลนะครับ บิลนะครับเราทำมาให้นะถ้าเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เช็คเปลี่ยนยางที่เครื่องแท่นเกียร์ต่างๆเราทำไปให้ สองหมื่นกว่าบาท ช่วงล่างนะครับ เราก็จัดการเก็บรายละเอียดเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีบิลให้ดูครบนะครับเบ็ดเสร็จบิลคันนี้ที่เรา service ให้ท่านผู้ชมไปดูเนี่ย น่าจะ สองหมื่น กว่าเกือบ สามหมื่น ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจเนี่ยวันที่มาดูรถขอบอกทีมงานนะครับ ว่าขอดูบิลที่ซ่อมหน่อยอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวทีมงานจะ หยิบให้ท่านดูนะครับ ผมว่าโอเค ท่านจะได้สบายใจว่า เราซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยไมล์มันประมาณแสนห้ามันจะไม่ต้องซ่อมใช่หรอนะครับเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ต้องซ่อม อันนี้เราก็ service ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วรถมันก็ไม่ได้ใช้งานยากนี่ทิศทาง เปิดแอร์ก็ตรงนี้เลยปรับพัดลมรถมันเช็คเบื้องต้นแล้วพร้อมใช้งานก็เติมน้ำมันได้เลยขับได้เลยนะครับอันนี้เป็น โฟร์ wheel drive มีปุ่มลงเขาปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรพวกนี้ มีให้ครบอยู่แผงคอนโทรลด้านนี้นะครับ สวิตช์ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่แผงคอนโซลด้านนี้นะครับ เห็นไหมนี่ปุ่มลงเขานะครับ Hill Descent Control เหมือน Captiva นะครับ อันนี้ก็เป็น Traction Off ก็คือป้องกันการลื่นไถลด้านขวามือนะ ไฟเลี้ยวต่างๆ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วๆไป อยู่ทางด้านขวามือ อย่างนี้ที่ใส่แว่นนะครับ ไฟประตูนะครับ นี่มีมีไฟนี่เปิดปิดเอาเองนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เปิดแล้วติดนะเราต้องเปิดปิดเอาเอง อะไร อ๋อ น่าจะเป็นเพราะว่าอะไรที่เราขับแล้วมันมีผู้โดยสารทางด้านซ้าย มีพระอาทิตย์เข้ามาแยงตาก็เลื่อนนี้ปุ๊บอย่างเงี้ย นี่ติดไหม ติด คันนี้นะครับ สิ่งที่มัน ฟิล์มนะครับ เหมือนมันจะเป็นข้าวแล้วหมดสภาพว่าไม่แน่ใจนะ แต่เช็ดแล้ว มันจะเป็นขุยๆน่าจะฟิล์มเสื่อมสภาพแล้วล่ะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับก็มีจุดเรื่องติเรื่องฟิล์มสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นะ ภาษีก็คันนี้ก็ใช้ยาวๆนะครับก็หมดประมาณหกห้าเดือนตุลานะครับผม จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถยนต์ HYUNDAI นะครับ Tucson คันนี้นะครับมี service มาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วมูลค่าในจ็อบท่านสามารถเช็คได้เลยนะครับประมาณ สามหมื่น โดยประมาณสัก สามหมื่น บาทนะครับ แล้วเราให้ท่านผู้ชมไปซ่อมเองนะผมเกรงว่าถ้าเป็นมุมนั้นเนี่ย มีท่านผู้ชมบางท่านไม่ไม่ไม่มีความรู้เรื่องการซ่อมรถไม่รู้จะเอาไปซ่อมที่ไหนนะครับเข้าศูนย์ฮุนไดได้เลยนะครับแล้วไม่สะดวกอย่างเงี้ยเราก็ทำงานไม่เอาดีกว่าเราก็เลยเคลียร์ให้รถมันพร้อมใช้แบบนี้แล้วก็ตั้งราคาที่ตรงนี้นะครับสมเหตุสมผลของมันนะครับมีที่มาที่ไปมีบิลใบเสร็จให้ดูว่าเราทำให้จริงนะครับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถมือเดียวนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีมาให้ค่อนครบนะครับแต่รู้สึกว่ากุญแจน่ะมีมาแค่ดอกเดียว แต่พวกคู่มือการใช้งานต่างๆครบนะครับประวัติเข้าศูนย์ต่างๆตลอดนะครับมีให้ครบ นะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ก็ลองแวะ มาชมรถจริงได้มาทดลองขับได้นะครับร้านเราอยู่ที่ถนน เฉลิมพระเกียรตินะครับรัชกาลที่เก้าซอยสามสิบเก้านะครับใกล้ๆกับสวนหลวงรัชเก้านะครับประตูเฟื่องฟ้านี่เองนะครับหรือวัตกรรมหรือถนนศรีนครินทร์ก็พิกัดใหญ่ๆประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกับห้องเครื่องยนต์กันด้วยไปที่บรรจุสัมภาระนะครับก็ใหญ่ๆประมาณนี้ นะครับนี่ที่ผมบอกเมื่อกี้ผมการันตีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อให้นะครับเห็นฝาท้ายไหมครับน็อตนี่น็อตเดิมเลยเห็นไหม สีตะเข็บเดิมนี่ก็เป็นแบบนี้เดิมๆของของเจ้าฮุนไดก็เป็นแบบนี้เลยนะครับฝาท้ายต่างๆนะครับพวกแบ็คไลท์ซ้ายขวาเราดูกันประจำนะครับก็ ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ Tucson ดีเซลนะครับ โฟร์ ยู ได ขับเคลื่อนสี่ล้อและขับดีนะครับต้องบอกเครื่องยนต์เขานี่ขับดีด้วยนะครับอัตราเร่งนี่ตอบสนองทันใจเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง ดูนี่นะครับท่านผู้ชมน็อตของมันก็ยังเป็นน็อตเดิม ไม่มีรอยขยับนะครับซ้ายขวานะครับฝากระโปรงก็เป็นสีเดิมแบบนี้ นะเห็นไหม เครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับนี่จะเป็นฝาเครื่องยนต์ลักษณะเครื่องยนต์แบบนี้นะครับจะแตกต่างกับเครื่องเบนซิน นะครับเครื่องเบนซินก็มี สองจุดศูนย์ นะครับ ลักษณะของเครื่องไม่เหมือนกันนะครับบางทีท่านดูเทียบราคาแล้วเปิดห้องเครื่องดูแล้วนะครับก็ดีเซลเบนซินแตกต่างคันนี้เป็น โฟร์ ยู ได ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ รถก็ผ่านการตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยหมดแล้วก็เติมน้ำมันขับได้เลยนะ ประมาณนี้ ก็คร่าวๆนะครับนะเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะไฟหน้าไหมใสๆไหม แล้วก็ไฟเลนของไฟหน้าเราก็เคลือบแก้วไปให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสำหรับคันนี้นะครับนอกจากเราจะ service มาให้แล้วนะครับมีบิลใบเสร็จให้ดูนะครับ เกือบ สามหมื่น บาทนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการสปาภายในนะครับการฆ่าเชื้อโรคนะครับด้วยเครื่อง steam นะครับ แล้วก็พวกช่องแอร์ผ้าหลังคาต่างๆก็เคลียร์ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับพรมเพิ่มเราซักให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สีเราก็ขัดสีแล้วก็เคลือบแก้วให้หมดนะครับช่วงล่างเราก็จัดการรื้อถอดแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วพ่นกันสนิมให้หมดทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ หรือเม้นอยู่ที่ใต้เพจนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ